สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านกลับมาอยู่ด้วยกันกับหมูกระต่ายช่องของหมูกระต่ายเดินทางกลับมาอยู่ด้วยกันกับนิยายวาย fiction ไบรท์วินชื่อเรื่องฝากหัวใจนายเย็นชาแต่งโดยไลเตอร์เดล666เดินทางมาถึง EP ที่14ตอนที่7 part ที่1เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลย ตอนที่7เก็บ รบกวนแจ้งคุณดิษให้ผมหน่อยนะครับว่าผมขอเลื่อนการคุยเรื่องรีสอร์ทออกไปก่อน ผมยังไม่พร้อมขายรีสอร์ทตอนนี้ พอดีผมมีปัญหานิดหน่อยฝากขอโทษเขาด้วย ไบร์ทตัดสินใจอยู่ทั้งคืนเรื่องที่วินบอกกับเขา มันก็คงจะจริงเพราะถ้าใบบัวมองอยู่ เธอก็คงรู้สึกแย่ที่ความทรงจำดีๆของเธอกำลังจะถูกขายไปเพียงเพราะเธอไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วตอนนี้เรื่องขายรีสอร์ทเขาคงไม่คิดจะทำอีกแล้วอย่างน้อยๆที่นี่ก็คืออดีตที่เขาเคยมีความสุขที่สุด ขอบคุณนะคะพี่ไบร์ท รอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้าวิญญาณของหญิงสาวเมื่อรู้ว่าไบร์ทตัดสินใจเก็บที่นี่ไว้เพื่อเธอแค่นั้นก็ทำให้เธอรู้สึกดีมากขึ้นแล้ว วินหนีกลับมาห้องไม่บอกอันเลยอันหาตั้งนาน พอดีเวียนหัว เลยมาหายากินอันจะไปไหนต่อหรือเปล่าวินว่าจะขอนอนพักหน่อย วินแทรกตัวลงใต้ผ้าห่มสายตาจับจ้องไปที่แฟนสาว งั้นวินพักละกันเดี๋ยวอันว่าอาบน้ำเสร็จ จะไปหาซื้อของฝากซะหน่อย อันดาคว้าผ้าเช็ดตัวก่อนจะเดินเข้าห้องน้ำไปคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายที่เขาจะอยู่ที่รีสอร์ทและอาจจะเป็นครั้งสุดท้าย ที่เขาจะมีโอกาสได้เจอซอนยังไงเขาก็ต้องหาวิธีไปคุยกับซอนให้ได้ เขาอยากรู้ว่าซอนรู้จักอันดาได้อย่างไร อันดาไม่เคยพูดถึงเพื่อนที่ชื่อซอนมาก่อน ทั้งๆที่เพื่อนของอันดาวินรู้จักทุกคน แล้วที่ซอนบอกว่า รู้อะไรมากกว่าที่เขาคิดมันหมายความว่ายังไงกันแน่ วินมั่นใจว่าเรื่องที่ซอนพูดมันต้องมีอะไรเกี่ยวกับใบบัวด้วยแน่นอน ซอนอาจจะเป็นอีกกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้ใบบัวได้มีทางที่จะไปเกิด ตอนนี้อันดาออกจากห้องไปแล้ว ถึงเวลาที่วินจะต้องสวมบทนักสืบอีกครั้ง ใบบัวเราจะไปตามหาซอนกันถ้าได้ยินเสียงเราก็ตามเรามานะ วินพูดขึ้นหลังจากเดินออกจากบ้านพักก่อนภารกิจตามหาตัวซอนจะเริ่มขึ้นเธออยู่ในของเธอนะซอน ถึงรีสอร์ทจะไม่ได้ใหญ่มากแต่การจะมาตามหาคนคนเดียวในรีสอร์ทที่มีแขกเข้าพักเยอะขนาดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย วินตัดสินใจเดินไปตามจุดพักต่างๆของรีสอร์ทที่คิดว่าคนมาพักผ่อนต้องไปแต่ก็ยังไม่มีวี่แววของซอนเขาเดินมาเรื่อยๆจนมาหยุดนั่งพักที่ล็อบบี้ของโรงแรมขอโทษนะครับไม่ทราบว่า เพื่อนของคุณไบร์ทเจ้าของที่นี่ที่มาด้วยกันพักที่ไหนล่ะครับพอดีว่าเขานัดผมเอาไว้แต่ตอนนี้ติดต่อไม่ได้มือถือผมแบตหมดนะครับวินตัดสินใจเดินเข้าไปถามประชาสัมพันธ์เผื่อจะพอช่วยอะไรได้บ้างงั้นเดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะคะทางเราขอสอบถามไปทางคุณไบร์ทกับเพื่อนๆก่อนค่ะวินแอบเหลือบมองพนักงานที่กดเบอร์โทรออกไปหาปลายสายน่าจะเป็นบ้านพักของใครสักคนฮัลโหลค่ะพอดีมีคนมาติดต่อหาเพื่อนคุณไบร์ทไม่ทราบว่าได้นัดไว้ไหมคะเขาบอกว่าติดต่อไม่ได้คะ ค่ะ พนักงานประชาสัมพันธ์ใช้เวลาไม่นานก่อนจะมาแจ้งข่าวกับวิน เดี๋ยวให้พนักงานพาไปนะคะ ทำไมง่ายจังวะ วินได้แต่คิดในใจที่การหาช่องทางติดต่อครั้งนี้มันดูง่ายกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมา เขานึกว่าต้องคุกเข่าอ้อนวอนขอห้องพักกับพนักงานประชาสัมพันธ์ซะอีก แต่กลายเป็นว่าปลายสายให้พาเขาไปหาได้ง่ายๆเสียอย่างนั้น หลังนี้ครับ ขอบคุณมากครับพนักงานพาวินมาส่งที่บ้านพักหลังหนึ่งหลังนี้ดูเหมือนจะเป็นหลังใหญ่ที่สุดในบรรดาบ้านพักของรีสอร์ทก็คงไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่เพราะถ้ามาพักในฐานะเพื่อนเจ้าของรีสอร์ทคงต้องได้ที่พักที่ดีที่สุดแน่นอน จะดีเหรอวินบุกมาแบบนี้เกิดโดนไล่มานี่แย่เลยนะไม่น่ามีปัญหานะก็พนักงานเป็นคนบอกเองว่าเจ้าของห้องให้พามาซอนเขาอาจจะมีเรื่องอยากคุยกับวินอยู่แล้วก็ได้วินค่อยๆเดินขึ้นไปบนบ้านพักก่อนจะเปิดประตูเข้าไปอาจเป็นเพราะความเคยชินหรืออะไรก็ตามทำให้เขาลืมเคาะประตูก่อนถ้าหากเจ้าของห้องมองว่าเป็นการไร้มารยาทก็คงเป็นการไร้มารยาทที่แย่ที่สุดในชีวิตเขาพี่ไบร์ทไอ้ไบร์ท ไบร์ทในสภาพที่ท่อนบนเปลือยเปล่ากำลังยืนนิ่งโดยมีซอนที่ใส่เพียงผ้าเช็ดตัวผืนเดียวโอบกอดไบร์ทจากด้านหลังภาพนั้นก็ชัดเจนมากพอว่ามันเกิดอะไรขึ้นในห้องนี้ใบบัวไม่รอแม้แต่จะฟังคำอธิบายใดๆแต่เธอไปจากตรงนั้นทันที ซอนดูตกใจมากที่เห็นวินส่วนไบร์ทยังคงยืนนิ่งไม่พูดอะไรวินได้แต่คิดวกไปวนมาว่าถ้าทั้งสองคนกำลังทำอะไรกันทำไมถึงบอกให้คนพาเขามาที่นี่นี่มึงกับซอนหยุดคิดอะไรอุบาทอุบาทเลยกูไม่ได้ทำอะไรและทันทีที่ไบร์ทพูดขึ้นซอนก็ปล่อยโฮออกมาทันทีไม่ได้ทำเชี่ยอะไรภาพก็ฟ้องอยู่ มึงช่วยให้เกียรติผู้หญิงหน่อยยังไงซอนเขาก็เป็นฝ่ายเสียหาย ฮะ เสียหายเหรอ ผู้หญิงที่ลงทุนแก้ผ้าต่อหน้าผู้ชาย เพียงเพื่อร้องขอสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เขายังกลัวตัวเองเสียหายอีกเหรอวะ ไบร์ทหันไปมองหน้าซอนด้วยสายตาที่ยากจะเข้าใจ มึงว่าอะไรนะเสียงบุคคลที่สามดังขึ้นจากด้านหลังวินและนั่นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นซิงพี่ชายของซอนเองมึงช่วยมาเอาน้องมึงออกไปก่อนที่กูจะไม่ทนและซอนเธอจำเอาไว้นะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่พี่จะยกโทษให้กับเรื่องแย่ๆที่เธอทำอย่าทำตัวให้มันไร้ค่าไปมากกว่านี้เลยซอน ทำไมล่ะพี่ไบร์ทอีนั่นพี่ยังยอมมันทุกอย่างอีใบบัวก็ตายห่าไปแล้วจะมัวมาดักดานทำไม ซิงตบเข้าที่หน้าของน้องสาวตัวเองเต็มแรง <laughs> พวกพี่จำไว้เลยนะ ว่าถึงซอนจะเลวซอนก็เลวแบบเปิดเผยมันยังมีอะไรที่พวกพี่ไม่รู้อีกเยอะแล้วถึงวันนั้น พี่ต้องเป็นคนขอร้องให้ซอนต้องพูดซอนคว้าเสื้อผ้าที่กองอยู่บนพื้นที่นอนก่อนจะเดินออกไปโดยที่มีซิงวิ่งตามไปติดๆสรุปมันเกิดอะไรขึ้นวะ อย่าเพิ่งอยากเสือกตอนนี้ได้ปะ ใบทิ้งตัวลงบนโซฟาเสียงถอนหายใจครั้งแล้วครั้งเล่าวินทำได้แค่เลื่อนเก้าอี้มานั่งอยู่ใกล้ๆโดยที่ไม่กล้าถามอะไรออกมา กูไม่ได้ทำอะไรเขา อาบน้ำออกมา ก็เจอเขาใส่ผ้าเช็ดตัวนอนอยู่บนที่นอน แล้วใครเป็นคนรับสาย แถมยังให้พนักงานพากูมาส่งที่นี่อีก ทั้งคู่ปล่อยให้ความเงียบครอบคลุมอยู่พักใหญ่ ก่อนที่ไบร์ทจะเป็นฝ่ายพูดขึ้น อ้าว มีพนักงานพามึงมาเหรอ กูนึกว่ามึงมาตามศึกชีวิตกูปกติสิ เออก็เพิ่งนึกออกเนี่ยแหละเมื่อเช้าตอนออกไปก็ไม่ทันสังเกตว่าเป็นหลังเดียวกันมัวแต่รีบอ่ะคงเป็นเพราะตอนเช้าเขารีบกลับไปหาอันดาบวกกับอาการเมาค้างก็เลยไม่ทันสังเกตว่าบ้านหลังนี้ที่พนักงานพามาคือหลังเดียวกันสรุปมึงไม่ได้เป็นคนรับสายแล้วสั่งให้พากูมาที่นี่ 1,000,000%ไม่มีสายเข้ามาห้องนี้เพราะต่อให้กูอาบน้ำอยู่โทรศัพท์ในห้องน้ำก็ต้องดัง เพราะมันเชื่อมสายเดียวกันรีสอร์ทแห่งนี้โทรศัพท์ในห้องพักเชื่อมกันอยู่3จุดคือตรงเตียงนอนโซนนั่งเล่นและห้องน้ำเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้เข้าพักงั้นเดี๋ยวมึงไปกับกูใบหยิบเสื้อขึ้นมาใส่และพาวินเดินออกจากบ้านพักก่อนจะตรงไปที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ที่วินมาในตอนแรก โทษนะครับเมื่อเช้าตอนที่ติดต่อหาเพื่อนผมให้คุณผู้ชายคนนี้คุณโทรไปที่บ้านหลังไหนครับหมายเลขอะไร303ค่ะคุณไบร์ทคนรับสายเป็นผู้หญิงนะคะน่าจะเป็นเพื่อนของคุณไบร์ทค่ะเธอแจ้งให้ไปหาเธอที่บ้านพักของคุณไบร์ทค่ะ ทางเราก็เลยให้พนักงานพาคุณผู้ชายคนนี้ไปค่ะ พนักงานอธิบายอย่างละเอียดถ้าหากตกหล่นอะไรไปอาจจะมีผลกระทบกับงานของเธอได้303บ้านหลังนี้ซิงพักกับซอน แต่ช่วงเวลาที่กูเดินจากตรงนี้ไปบ้านหลังที่มึงพักมันก็ไม่นานนะซอนไม่น่าจะไปหามึงได้เร็วขนาดนั้นถ้าซอนไม่ได้รับสาย แล้ว ใครเป็นคนรับสาย ทั้งสองคนพากันเดินออกมานั่งพักริมสระน้ำในหัวพยายามคิดถึงบุคคลที่เป็นไปได้สำหรับไบร์ทเขาคิดไม่ออกจริงๆว่าเป็นใครแต่กับตัววินเองเขาว่าเขาเริ่มแน่ใจว่าเรื่องนี้ อันดาอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง และอาจจะเป็นคนที่สำคัญที่สุดที่รู้เรื่องทั้งหมดก็เป็นได้ วินไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองโง่จนแย่เท่านี้มาก่อน เหมือนเขาไม่รู้จักอันดาเลยแม้แต่น้อย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันดาที่เขารักมาตลอด จริงๆแล้วเป็นคนยังไงกันแน่ ถึงจะมั่นใจในระดับหนึ่งว่าไบร์ทต้องรู้จักกับอันดา แต่ถ้าจะเอ่ยปากถามไบร์ท เขาก็ยังไม่กล้าเพราะบางทีอันดาอาจจะเป็นบุคคลหนึ่งที่ไบร์ทไม่อยากพูดถึง หรืออาจจะเป็นใครสักคนที่เกี่ยวข้องกับการตายของใบบัว วิน มึงคิดอะไรอยู่วะ อยากกลับบ้านนะ อาจเป็นเพราะบังเอิญทั้งคู่คิดตรงกัน ทันทีที่วินตอบคำถามไบร์ทเขาก็ดึงแขนวินออกจากตรงนั้นทันที จะไปไหนอะ กลับบ้านไง กลับไหม กลับพร้อมกู ไบร์ทลากวินจะมาถึงลานจอดรถ กว่าวินจะตั้งสติได้ เขาก็มานั่งอยู่ในรถของไบร์ทเรียบร้อยแล้ว เสื้อผ้ากูก็ยังไม่ได้เก็บ ของกูก็กองเต็มห้อง รีสอร์ทกู เดี๋ยวแม่บ้านจัดการให้ คาดเข็มขัดได้ละ พูดมากจริง ถึงจะงงอยู่บ้าง แต่วินก็คาดเข็มขัดตามที่ไบร์ทบอก ตะวันเริ่มคล้อยต่ำลงมา จนท้องฟ้าเปลี่ยนสี รถหรูขับออกจากรีสอร์ทมาเงียบๆ ไร้เสียงพูดคุย ไร้เสียงเพลง ทั้งคนขับและผู้โดยสารคงกำลังต้องการใช้ความคิดว่า เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะใครกันแน่ เหตุการณ์ทั้งหมดมันไม่ใช่ความบังเอิญ มีคนจงใจรับสายวิน ที่เจ้าหน้าที่โทรไปห้องซอน จงใจให้พาวินไปที่บ้านพักไบร์ทและคนคนนั้นก็รู้ว่าซอนอยู่ที่นั่น รู้ว่าซอนกำลังจะทำอะไร แล้วที่วินต้องมาอยู่บนรถกับไบร์ทในตอนนี้ มันเป็นเรื่องบังเอิญ หรือมีใครจงใจกันแน่ มึงไบร์ท มึงพูดก่อน หลังจากเดินทางกันมาได้สักพักทั้งสองคนคงนึกขึ้นได้ว่าบางทีเขาสองคนมีเรื่องที่อยากจะคุยกับอีกฝ่าย และไบร์ทก็ให้โอกาสวินได้พูดก่อน กูแค่สงสัยอะว่ามึงกับซอนมีเรื่องอะไรกันน่ะ ซอนเขาเป็นเพื่อนสนิทกับแฟนเก่ากู แล้วเขาก็เคยพยายามทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง เพื่อให้กูกับแฟนเก่าเข้าใจผิดกัน แล้วมันก็ดันได้ผล พอกูมีปัญหากับแฟนเก่า เขาก็จะพยายามเข้าหากูแบบนี้มาตลอด ก็คงไม่ต้องถามเหตุผลนะว่าทำไม จากคำบอกเล่าของไบร์ทก็หมายความว่าซอนคือเพื่อนสนิทของใบบัว แสดงว่าซอนต้องรู้อะไรเกี่ยวกับใบบัวหลายเรื่องแน่ๆ ดูเหมือนการตามหาความจริงครั้งนี้ของวินจะเริ่มมาถูกทาง แล้วเมื่อกี้มึงจะบอกอะไรกู เรื่องรีสอร์ทอะ กูไม่ขายแล้วนะ ขอบใจมึงมาก ที่พูดเตือนสติกูวันนั้น ไบร์ทหันมาสบตาวินเล็กน้อย อาจจะเป็นครั้งแรกตั้งแต่ทั้งคู่ได้เจอกันมา ที่สายตาไบร์ทมองวินกลับมาอย่างอ่อนโยน และวินก็รับรู้ได้ว่าไบร์ทรู้สึกขอบคุณอย่างที่พูดจริงๆ เหตุการณ์นี้ก็อาจจะเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองคนพูดจากันดีๆได้สักที แล้วมึงออกมาแบบนี้แฟนมึงเขาจะโอเคเหรอวะ ช่างเหอะ กูกลับบ้านเป็นเพื่อนมึงไม่ดีหรือไง ในความคิดของวิน อันดาอาจจะไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าทริปครั้งนี้จะมีเขาอยู่ด้วยหรือไม่มี เพราะจุดประสงค์ของอันดาที่มาเที่ยวครั้งนี้ ไม่ใช่การมาพักผ่อนกับเขา แต่มันเป็นการมาเพื่อใครบางคนต่างหาก โอเค ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 14 ตอนที่ 7 part ที่ 1 ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าขออนุญาตอ่านเป็นตอนๆเนาะจบเท่าไหนเอาเท่านั้นเอาตามที่ writer เขียนไว้เลย <laughs> ใครอยากรู้เรื่องราวก่อนก็สามารถไปตามอ่านกันได้เลยที่ลิงก์นิยายใต้คลิปด้านล่างนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ไปแล้วแล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย